จะแอบถ่ายรถหล่อๆให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ สายรถดั้มจันทบุรี โอ้โห วันนี้มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลย แหม แอบถ่ายทีละคันนะฮะ คันนี้ครับ โอ้โห อินเตอร์ใหญ่อยู่ข้างหน้าเลยครับ นี่ฮะ สวยงามจริงๆ ฝากระโปรงมีจมูกด้วย สีสวยมากครับ สเต็ปช่างหยวนครับ นี่ ช่างหมูครับ นี่ ไฮลักซ์ 3000 ครับคันนี้ ล้อหน้า ขอดูล้อหน้าหน่อย คันนี้เป็น 4 wheel นะฮะโอ้ ล้อหน้าน่าจะเปลี่ยนจานดิสมาด้วย หรือว่าไปสักลายมาเอ่ยโอ้ ล้อ 16 ครับ ล้อโตเลย แม่คันนี้สวยมากเลยครับ ดูดิฮะ มีบันไดข้างด้วย โห ท่อออกตรงนี้เลยครับ สุดแจ่มเลย คันนี้สีสันสวยมากนะฮะ รถยังใหม่เลี่ยมกิ๊บเลย ใส่ดินกันมาเต็มกล่องเลยครับวันนี้ฮะ นี่แอบดูทรงแหนบเขาหน่อย ทรงแหนบสวยครับ ทรงแหนบ2ชั้นนะ แหนบอยู่บนเพลานะครับ คันนี้ เป็น 4 wheel โอ้ ล้อหลังใส่เพลาลอยครับ ใส่ขอบ 16 เช่นเดียวกัน นี่ หล่อจริงๆ แต่ละคันนี่นะฮะ ให้เพื่อนๆดูครับ สายรถดั้ม เดี๋ยวนี้รถดั้มเขาแต่งกันหล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ดูดิ โอ้โห สุดยอด หล่อมากครับ ใหม่เลี่ยมกิ๊บ กันชนหน้าเว้านิดนึงนะครับ เพื่อหลบอินเตอร์ นี่ฮะ ใส่อินเตอร์ใหญ่ โตโยต้า คันนี้อีซูซุครับ สเต็ปช่างหยวนเช่นเดียวกัน โอ้โห four wheel ไหมเนี่ยคันนี้ไหนขอดูนิดนึง คันนี้ไม่ใช่ four นะครับ แต่ยกสูงครับ เสริมเก๋งขึ้นไปอีก อีซูซุ สีสันคล้ายๆกันนะฮะ ดูดิครับ จอดคู่กันรอเลยครับ โอ้โห รถดั้มจันทบุรี ขอดูล้อหน้านิดนึงนะครับ ใส่ล้อ 16 เช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ ยางใหญ่เบิ้มเลย ยกเก๋งขึ้น คันนี้ แหนบอยู่ใต้เพลานะครับ ใส่แหนบหนา2แผ่นเสริมเข้าไป
พี่น้องนะครับ
นี่ครับ
ก็วัดศรีกา
โอ้โห
ป่านะครับวัดพระยาม
ล้อหลัง
ป่ามาจากกรุงเทพ
ใช้ล้อเท่าไหร่เอ่ย
มณฑลไทยนะครับ
ล้อหลังก็ล้อ 16 เช่นเดียวกันครับนี่ฮะ
ก็ได้มีนักร้องมามากมายด้วยกันนะครับ ก็ท่านใดจะเลี้ยงลงทาน
ใส่ดินทรายมาเต็มคันเลย
ก็มาลงรายชื่อไว้ได้เลยนะครับคิวพระอาจารย์นะครั่บที่จะมาเลี้ยงลงทานในวันที่9 นะครับ
คันนี้ของช่างหมูครับ นี คันนี้เป็น XCD นะครับ เพลาลอยเช่นเดียวกัน
วันนี้นะครับก็เป็นร้านเทพสิทธิ์นะครับอะไหล่ยนต์
ใช้ล้อ 15 XCD แหนบก็จะอยู่ใต้เพลานะครับ
ให้มีจิตศรัทธานะครับนำสัตว์
นี่
นะครับ มาถวายพระวัดขยับ
ทรงนี้ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ฮะจะให้เพื่อนๆได้ดูครับ
ขอให้ท่านนะครับจงมีร่างกายแข็งแรงนะครับ
ล้อหน้านี่
ไม่เจ็บไม่จนนะครับทำสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ
เป็นล้อเท่าไหร่เอ่ยไหนขอดูนิดนึง ล้อหน้า
นะครับ
เขาใส่ล้อ
ก็หลวงพ่อ
เท่าไหร่เอ่ยล้อ18ครับ
ก็จะมา
นี่ครับล้อ 18ปาด
อยู่
โอ้ย
นี้นะครับท่านก็มีจิตศรัทธานะครับเห็นวัด
แต่ละคันแต่ละคันมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยรถดั้ม
กำลังก่อสร้าง
นิสสันครับ
ครับอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ
ฟรอนเทีย
ก็ได้นำ
นี่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้มาถ่ายรถดั้มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ
ถวายที่วัดพยันนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
โอ้โหแถวจันทบุรีนี่ต้องบอกว่ามีรถดั้มหล่อๆเยอะแยะมากมายเลย
ถ้าใครที่จะมาเลี้ยงลงทานในวันที่9 พฤษภานะครับก็มาจับจองเป็นเจ้าภาพกันได้เลย
คันนี้ก็อีซูซุครับ SLX โอ้ ล้อหน้าใหญ่เบิ่มเลยครับ เป็นล้อ16ทั้งหมดเลยตอนนี้ ใส่ล้อใหญ่ฮะ ทรงสวยมากเลยครับดูดิฮะ คันนี้ หน้าหล่อมากเลย ใส่อินเตอร์ใหญ่ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ พามาชมครับ อินเตอร์ใหญ่เบิ่มเลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับ
ก็สถานจักรของเราก็กำลังจะเรียน
โอ้ <laughs> ขอถ่ายรถลง YouTube หน่อยนะจ๊ะ
โต
เลยเลยเลยตามมาเลย
วันนี้ก็น่าจะเป็น 10 กว่าคน
<laughs> สเต็ปช่างหยวนครับคันนี้นะฮะนี่ฮะ
ไอ้นี่ของรับที่จำดีป่ะ
นี้ก็
เปล่าครับของสุนทรสิทธิศักดิ์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวดูในเพจได้ครับในเพจก็มีเพื่อนๆของฉันนะฮะ
ลองดู
ก็
ครับผม
อาจารย์
เพจไหนเนี่ย
เพจเพื่อนๆของฉัน
ไม่รู้เมื่อไหร่
เป็นเพจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรถนี่แหละฮะ
เอ๊ะผมว่ามีอยู่นะ
มีไหมเคยเห็นไหม
ที่ตรงดำซิ่งจำดีเปล่า
ใช่ครับใช่ครับผมถ่ายดัมซิ่งจันทบุรีประจำเขียนว่าเพื่อนๆของฉันเข้าไปใน
เดี๋ยว ลอง
Facebook อ่ะ
เฟซบุ๊ก
ลองเข้าไปใน Facebook นะแล้วเขียนคำว่าเพื่อนๆของฉันนะฮะ
เดี๋ยว มาร์คพิมพ์เพื่อนๆของฉันนะ
ลองพิมพ์ดูนะใน Facebook เขียนค้นหาลองค้นหาแล้วก็ลองพิมพ์เพื่อนๆของฉัน
ลองดู
กด search หาก็เจอแล้วฮะ
นี่ก็ ตอนนี้ก็มาช่วยเขากัน
โอ้นี่ใส่มาเต็มกล่องเลย
วันนี้ 3 คิว
ข นาดนี้นี่ตีเป็นน้ำหนักได้ไหมประมาณกี่ตันได้
เราน่าจะอยู่ประมาณสัก3-4 ตันนะ3 ตัน 4ตัน
สามสี่ตัน
เกือบ4แหละ
เกือบสี่เนาะ
อันนี้ผมเกียร์ออโต้เครื่อง V8
เห็นไหมครับอันแรกเลยอันแรก
ใช่นะ อ๋องั้นก็มีอยู่แล้วแหละ
โอเคขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะ
เนี่ย ใช่ เดี๋ยวผมจะไปเทแล้วเนี่ย
แล้วฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะไปธุระก่อนเลยยังไง
ใช่ผมขายของตลาดขอระยาที่จันทร์วันเนี้ย
อ๋อครับผม
เนี่ย ผมก็
โอ้คันนี้เบนซิน
V8
เหรอ
เกียร์ออโต้
ไหนขอดูเครื่องหน่อยดีโอ้
เอาใช้งาน
เป็นอะไรอะเป็นเบนซินเหรอใช้เบนซิน
เบนซินกับแก๊สสองระบบ
เบนซินกับแก๊สสองระบบเลยป๊าดโอ้โห วางเครื่องใหม่ โหกี่สูบเนี่ย6เหรอ
8
8แม่เจ้า8สูบโอ้